เพราะอีกสักครู่หนึ่งเราก็คงจะเข้าสู่พิธีการในหน้าเวทีนี้ นะครับขออนุญาตเดิมทีเริ่มแรกนะครับเป็น สมาชิกก็ ในส่วนของ สมเด็จพระเทพนะครับก็ได้
สารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เบตง ท่านประธานสมาคมพ่อค้าจังหวัดยะลา ท่านประธานสมาคม กวางซิวเบตง ท่านประธานสมาคมฮกเกี้ยนและท่านผู้มีเกียรติ อีกหลายท่านที่ไม่สามารถจะเอ่ยนามได้ทั้งหมด ก่อนอื่น ผม ต้องขอ แสดงความรู้สึกว่า มีความ ที่เบตงประจำปี 2562 ก็ได้เห็น
เนื่องจากว่าสื่อมวลชนมาด้วยกันแต่ช่องนะครับตอนนี้ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทุกช่องนะครับทุกหน่วยงานนะครับที่ ได้กรุณามานะครับก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ท่านประธาน 2 3ครับ นะครับก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็เป็นอันว่าพิธี
อย่างแล้วข้างหลังนี่เพาะขายเลยใช่ไหม ใครอยากได้ก็ไปซื้อ
ครับ อยากได้ก็ไปซื้อได้ เป็นกล้วย หลากหลายสี
很好。